มหาวิทยาลัยบูรพาแจ่มจ้าเจิดขวัญ ถิ่นซึ่งสร้างสรรค์วิชาการเด่นนำล้ำหน้า ตระการสีธงคือเทาทองโบกปลิวเมื่อมองยิ่งงามตา ประกาศศักดาว่าเราเกลิกไกล วันที่8กรกฎกำหนดไว้ เป็นวันวิทยาลัยการศึกษา บางแสนเราเรื่องชื่อเขาลือชา เรียนกีฬาเล่าสู่ทุกผู้ไป เสียงคลื่นซัดคลื่นซื่นซาทะเลรางราเมื่อข่าวเดือนเพ็ญใต้แผ่นฟ้าบุรพาสวยเด่น ทุกแห่งแลเห็นดังกับสีวิไล พื้นฟ้าเป็นสีเทา ดวงพระจันทร์นั้นเล่าเป็นสีทองยองใยพวงเจ้าเอ๋ยมาลัยแสนสุขหรือไทยอะไรจะปาน ชื่นใจอะไรไม่เท่า เท่าทองของเราดุจดังวิมาน ดอกเจ้าเอ๋ยพุทธาระรื่นชื่นบานสำราญอุรา ร้อยรวมดวงจิต ธำรง เกียรติบูรพา ยืนยงนิรันดร์ นับอนันต์ บัณฑิต ปัญญาวิชา เกรียงไกร งามเอ่ยถิ่นเทาทองสถาบัน ตระการในเบื้องทิศบูรพา แหล่งเรางามจะรุ่งรุ่งศรัทธา ปรัชญาคุณธรรมค้ำจุน ห่างไกลแดนเทาทอง พี่น้องจงจำให้มัน เคยทุกข์สุขอยู่ร่วมกันหวนมาเจอเจอกัน คิดถึงวันเก่าๆ หากว่าทะเลอยู่ยังยั่งยืน จันทร์ฉายยามค่ำคืน ก็อยากจะฟื้นลืมกันได้ พื้นดินบางแสน เปรียบแม้นแดนฝังใจ คือถิ่นเทาทองซึ่งยิ่งใหญ่ เชื่อมใจ รักนิรันดร์ ที่แห่งนี้มีนามระบือ ชื่อมหาวิทยาลัย บูรพาสง่าเกรียงไกรชื่อเสียงก้องไปทั่วสยามบูรพา บูรพาเป็นความภูมิใจของคนทั่วไป ลูกศิษย์อาจารย์ เจริญรุ่งเรืองมานาน ชาวบ้านชมชื่น ตื่นตาตื่นใจ สุนคะนึงถึงถิ่นบางแสน แดนหาดทรายและสายลม ริมทะเลงดงามให้ความสุขสม น่าชม ยามมองสวนส่องพิไร สุขในฤทัย เสียงไกลๆในคืนผิวมา สุขในอุราทั่วถิ่นบุรพาทุกชีวารมรื่น บางแสน แดนสุขสันต์ทุกวันคืน จะหลับหรือตื่น คลื่นยังโครมครืน เสียงคลื่นคอยปลอบใจ อยู่ริมทะเล คลื่นเฮกลมทั้งวัน ยิ่งชวนหัวใจไว้วัน คลื่นคงพักควรลำพัน เช่นฉันควรระมา ดังสวรรค์ นั้นดลใจให้พบถิ่น ฝังใจไม่สิ้น เสื่อมหาย ใครดังฝัน บางแสนงาม ตรึงหทัย อยู่ทั่วกัน บูรพาพิมานอันเลื่องลือ สถาบัน ของเรา เท่าทองรักมั่น สรรสร้างบัณฑิต เชิดชัน เกียรติงามระบือ ถิ่นประมวล วิชาการ น่าเชื่อถือ รักศักดิ์ศรี รำรือระบือไกล โอเคค่ะ ก็ร้องมาหลายเพลงแล้ว แต่เท่าที่จำได้เนี่ย มันยังไม่หมดเนาะ มันก็จะมีอีกหลายเพลง ก็จำได้เท่านี้ รักสถาบันค่ะ รักบุรพานะคะ แล้วก็คิดถึงของเพื่อนพี่น้องครูบาอาจารย์ทุกท่านค่ะ บ๊ายบาย